สวัสดีค่ะ อยู่กับกาฟิว Sax วัยรุ่นทำกิน Girl version เมียวเมียวเพื่อนๆเข้าใหม่แต่เช้าเลยวันนี้นะคะ นี่โคตรสวยตัวนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ S พัน อาร์ นะคะ Double R ตัวนี้ตัวนี้สวยมากนะคะ เป็นสีเทา limited นะเพื่อนๆ ปี สองพันสิบสี่ และยิ่งไปกว่านั้นไมล์ห้าพัน โลแท้ ยืนยันว่า ห้าพัน โลแท้ ถ้าไม่ ห้าพัน โลนะ มาเอาตังคืนเต็มจำนวนได้เลย แล้วคันนี้นะแต่งไปเหยียบไปแล้วอะเป็นสี่แสนอะเพื่อนๆ ดูเองก็รู้ ทั้งคาร์บอนทั้งคัน ชิวหน้า กันล้มกันสะบัดที่อุดกระจก โห กันล้มหน้ากลางหลัง ท่ออีก ท่ออะไรเนี่ย ท่ออาคา ของแต่งเพื่อนๆดูก็รู้แล้วอะยางสายฟ้า มีอกล่างอีก โหเพื่อนๆ คันนี้สวยมากเลยนะ การันตีเลยว่าทำไมไม่แท้นี่ให้คืนเงินเลยเพื่อนๆ ยังสวย ไม่ห้าพันโล โห ตัวนี้ต้องจับต้องจองแล้วเพื่อนๆ คันนี้นะ เปิดให้เพียงราคาแค่ อ่ะ ให้ดูไมค์ก่อน เสียงก็บึ้มแล้วอะเมื่อกี้ แป๊บหนึ่ง ดูดิ โห เสียงแบบ แล้วตัว limited ด้วยอะหายากอะเพื่อนๆ คันนี้นะ ขายให้เพียงแค่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะ รีบโทรมาจองได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก แปด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง หรือทักมาได้ที่เพจ Sax วัยรุ่นทำกิน Girl version เมียวเมียว รีบมาจองกันก่อนนะ